Show K Classroom ในวันนี้เราจะมาดูคำและประโยคเกาหลีจากผลงานของหนุ่มๆซูเปอร์จูเนียร์กันค่ะ ซึ่งคำแรกที่แพรอยากจะนำเสนอนะคะ ก็คือชื่อของซูเปอร์จูเนียร์นั่นเอง ซึ่งเวลาที่คนเกาหลีเขาเรียกเนี่ยเขาจะเรียกเป็นทับศัพท์เกาหลีว่าซูเปอร์จูเนียร์ซูเปอร์จูเนียร์นั่นเองค่ะ เพลงของหนุ่มๆซูเปอร์จูเนียร์เนี่ยก็ทั้งติดหูแล้วก็ติดตาเอลฟ์มากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้แพรจะขอเลือกเพลงที่เด่นๆค่ะ ที่แฟนๆมักจะร้องกันเวลาที่นึกถึงหนุ่มๆมาพูดถึงกันค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชื่อเพลงภาษาอังกฤษที่เราเรียกกันเนี่ย เวลาที่แปลตรงตัวเป็นภาษาเกาหลีแล้วเขาพูดว่าอะไร เพลงแรกก็คือเพลง Miracle ซึ่งเป็นเพลงน่ารักน่ารักที่โชว์เสน่ห์ความสดใสของหนุ่มๆซูเปอร์จูเนียร์ได้โดนใจเอลฟ์มากๆเลยล่ะค่ะ และคำว่า Miracle นะคะที่ในภาษาไทยแปลว่าปาฏิหาริย์เนี่ย ในภาษาเกาหลีเขาพูดว่า คีจอก คีจอก และถ้าเราอยากจะเอาคำนี้ไปสารภาพกับโอปป้า เราก็สามารถพูดได้ตามตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ 너는 나의 기적이다 너는 나의 기적이다 ซึ่งก็แปลว่า พี่คือปาฏิหาริย์ของฉัน และเพลงที่ สอง ก็เป็นเพลงที่ทำให้ซูเปอร์จูเนียร์เนี่ยดังเปรี้ยงเป็นพลุแตกไปทั่วโลกเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะผู้ใหญ่ไปจนถึงเด็กนะคะ จะต้องร้องแล้วก็เต้นเพลงนี้ได้ นั่นก็คือเพลง Sorry Sorry นั่นเองค่ะคำว่า sorry เพื่อนๆก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วว่าแปลว่าขอโทษ และคำกริยาขอโทษในภาษาเกาหลีก็คือ 미안하다 미안하다 แต่เวลาที่พูดโดยทั่วไปนะคะ เราจะต้องเชื่อมเสียงอันกับฮาเป็น 미안하다 미안하다 และเวลาที่เราจะขอโทษใคร เราก็จะต้องใช้เป็นรูปประโยคดังต่อไปนี้ค่ะ 미안해요 미안해요 และเพลงสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันนะคะ เป็นเพลงที่มีความหมายกับเอลฟ์แล้วก็ซูเปอร์จูเนียร์มากๆ เพราะว่านอกจากเพลงนี้นะคะ จะเป็นเพลงที่เอลฟ์นิยมนำมาทำโปรเจกต์ให้กับซูเปอร์จูเนียร์แล้ว ยังเป็นเพลงที่ทำให้เอลฟ์และซูเปอร์จูเนียร์ได้แต่งงานกันด้วย นั่นก็คือเพลง Marry You นั่นเองคำว่า marry นะคะก็คือการแต่งงานหรือว่าแต่งงาน ซึ่งในภาษาเกาหลีเขาใช้ว่า 결혼하다 결혼하다 แต่ว่าต้องอย่าลืมอ่านเชื่อมเสียงนะคะ เป็น 결혼하다 결혼하다 แน่นอนละค่ะว่าคำนี้นะคะจะถูกใช้ในกรณีเดียวนั่นก็คือการขอแต่งงานนั่นเอง และในเพลงนี้นะคะก็มีประโยคที่หนุ่มๆเขาร้องว่า 나와 결혼해줄래 나와 결혼해줄래 ซึ่งมีความหมายว่าแต่งงานกับฉันได้ไหมนั่นเองค่ะ แพรคงจะไม่บอกเพื่อนๆให้เอาประโยคนี้เนี่ยไปขอหนุ่มๆซูเปอร์จูเนียร์แต่งงานหรอกนะคะ เพราะแพรรู้ว่าแต่งกันไปแล้วใช่ไหมล่ะคะ